สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหารายได้จาก TikTok นะครับ TikTok ที่เราดูทุกวันทุกวันนะครับ ที่เรามือไถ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 กันทุกวันนะครับ ผมจะบอกว่ามันมีวิธีรับรายได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับโหลด TikTok นะครับ โหลดจากลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้โหลดจากลิงก์นี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้คะแนนฟรีนะ ถ้าโหลดจากลิงก์นี้จะได้คะแนนฟรีนะครับ หรือเราจะใส่โค้ดก็ได้ แต่ใช้วิธีใส่โค้ดอ่ะมันจะใส่ยากกว่านะครับ ถ้ากดถ้าเพื่อนๆยังไม่มี TikTok นะครับ โหลดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ
เข้าไปที่แอป TikTok มุมขวาล่างกดฉัน มุมซ้ายบนกดตรงรูปสีเหลืองๆ จะขึ้นหน้าเชิญเพื่อน เลือกเชิญตามวงข้างบนสีเหลืองๆหรือข้างล่างก็ได้แล้วแต่เรา เลือกได้เลย กดที่เชิญ เลือกรายชื่อเพื่อนที่เราต้องการเชิญ หรือก๊อปลิงก์ ที่เราต้องการเชิญเอาไปแชร์ต่อได้เลย
นอกจากเชิญเพื่อนแล้วนะครับ ก็จะมีอีก ก็คือเวลาเราดูวิดีโอใน TikTok นะครับ เราสามารถที่จะรับรายได้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะได้ไม่เยอะเท่าเชิญเพื่อนนะครับ หรือแนะนำเพื่อนนะ แนะนำเพื่อนจะได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าจำนวนการแนะนำมันจะได้ไม่เยอะ ปริมาณจำนวนคนที่เราแนะนำมันจะได้ไม่เยอะ นะครับ ต่อวันผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราดูทุกวันทุกวันเนี้ยเราได้อยู่แล้ว นะครับ ก็คือไปที่แอป TikTok เหมือนเดิมนะครับ กดที่ฉัน นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงที่เดิมครับ ตรงตรงหน้าแนะนำไปแหละ ตรงเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมี มันจะมีเขียนว่าวิธีการที่เราที่จะรับชำระ ที่จะรับเงินเป็นเงินสด นะครับ มันจะมีคำว่าดู เราก็กดดู ใต้คำว่าดูมันจะมีขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ก็คือวันนี้เราดูไปแล้วกี่ขั้นอะไรเงี้ย มันก็จะมีคะแนนบอกว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วคะแนนจะมาแปลงเป็นเงินให้เรา นะครับ เท่าที่ผมคำนวณก็ประมาณ แปดพัน แปดพัน คะแนน อ่า ได้ ศูนย์จุดแปด ก็ตีสักหมื่นละบาท อืม ประมาณประมาณหมื่นละบาท นะครับ ก็ดีกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายเราแค่เสียเวลาเพิ่มแค่ไม่กี่นาที ไม่ถึงนาทีอ่ะมากดตรงเนี้ย แต่ว่าได้รับรายได้เพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม channel ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลดีๆ มีคลิปดีๆ หรือว่ามีรายได้ที่ เราใช้อยู่แล้วปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีรายได้เพิ่มนะครับผมมาแนะนำเพิ่มนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ